จ้าพี่น้อง กินตะโคกกับปลาหลายอย่างพี่น้องเบื่อเนาะบัดนี้ลงทะเลจ้าทะเลกับทะเลในถุงดอกจ้าเป็นอาหารเขาเนาะ อ่าทอดป้อนลูกจ้าพี่น้อง กินตะโคกกับปลาหลายอย่างพี่น้องเบื่อเนาะบัดนี้ลงทะเลจ้าทะเลกับทะเลในถุงดอกจ้าเป็นอาหารเขาเนาะ อ่าทอดป้อนลูกปลาไหลยุ่งกัดพี่น้อง อืมไล่เบิดแล้ว สิพาลงทะเล <laughs> มึงดูจ้าสามโลแล้วซื้อส่งให้ลูกสาวอยู่บ้าน ขอบคุณที่รับชมนะคะมื้อนี้พามาทะเลในถุงจ้าขอบคุณจ้าบ๊ายบายนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อ หลาย เฮาซื้อไปตอนลูกตอนเต้าเฮาก็ได้เนาะค่ะพี่น้องจ้ามึงดูค่ะ อืม จะโตมาเลยหึม ถุงบักใหญ่จ้า นัวอยู่จ้า บ่ขม บ่ขมค่ะพี่น้องมึงดู ตัวบักใหญ่ ทอดกินกับข้าว อืม แซ่บจ้าพี่น้อง มึงดูค่ะ มันจะโตบักไง ซื้อมื้อเช้านี้จ้า ทอดกินกับข้าวฮ้อนๆพี่น้องจ้ามึงดูว่าเป็นเผาเหรอติ <laughs> ซิมันก็ได้ หลาย เฮาซื้อไปตอนลูกตอนเต้าเฮาก็ได้เนาะค่ะพี่น้องจ้ามึงดูค่ะ มันจะโตมาเลยหึม ป้อนหลานก็ได้ค่ะ อ่านี่แหละเฮาก็ทอดกินข้าวแลงเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง อืม อืม มึงดูค่ะ มันมันก็หลายดีโลนึง อ่าซื้อไปสาม สิภาพลงทะเลจ้ามื้อนี้ <laughs> หมึกจ้า หมึกแห้งจ้า อ่าโลนึงก็บ่แพงเด้พี่น้อง บ๊ายบาย ปลาไหลยุ่งกัดพี่น้อง อืมไล่เบิดแล้ว สิพาลงทะเล <laughs> มึงดูจ้าจ้าพี่น้อง กินตะโคกกับปลาหลายอย่างพี่น้องเบื่อเนาะบัดนี้ลงทะเลจ้าทะเลกับทะเลในถุงดอกจ้าเป็นอาหารเขาเนาะ อ่าทอดป้อนลูก หลาย เฮาซื้อไปตอนลูกตอนเต้าเฮาก็ได้เนาะค่ะพี่น้องจ้ามึงดูค่ะ อืม จะโตมาเลยหึม ซื้อมื้อเช้านี้จ้า ทอดกินกับข้าวฮ้อนๆพี่น้องจ้ามึงดูว่าเป็นเผาเหรอติ <laughs> ซิมันก็ได้ ปลาไหลยุ่งกัดพี่น้อง อืมไล่เบิดแล้ว สิพาลงทะเล <laughs> มึงดูจ้า มึงดูค่ะตัวบักใหญ่อืม ได้มาโลนึง หลาย เฮาซื้อไปตอนลูกตอนเต้าเฮาก็ได้เนาะค่ะพี่น้องจ้ามึงดูค่ะ อืม จะโตมาเลยหึม มึงดูค่ะตัวบักใหญ่อืม ได้มาโลนึง เบื่อ ลงทะเลกันพี่น้องจ้า มื้อนี้สิพาไปทะเลจ้า อืม ขึ้นตะโคกกับเกือบทอฝ่ามือ อืม นี่ค่ะ นี่โลนึงก่อนหลังก็ได้ค่ะ อ่านี่แหละเฮาก็ทอดกินข้าวแลงเนาะจ้ะเนาะพี่น้องอืม อืม เบิ่งดูค่ะมันมันก็หลายดีโลนึง อ่าซื้อไปสั่งจ้า โลนึงก็สี่ร้อยบ่แพงจ้าซื้อเพิ่นกินบ่มามาขายเด้บ่ได้มาขายจ้า มึงดูค่ะ ได้ตัวใหญ่ๆอืมถุงบักใหญ่จ้า นัวอยู่จ้า บ่ขม บ่ขมค่ะพี่น้องมึงดู ตัวบักใหญ่ ทอดกินกับข้าวปลาไหลยุ่งกัดพี่น้องอืมไล่เบิดแล้ว สิพาลงทะเล <laughs> มึงดูจ้าปลาไหลยุ่งกัดพี่น้องอืมไล่เบิดแล้ว สิพาลงทะเล <laughs> มึงดูจ้าป้อนหลานก็ได้ค่ะ อ่านี่แหละเฮาก็ทอดกินข้าวแลงเนาะจ้ะเนาะพี่น้องอืม อืม เบิ่งดูค่ะมันมันก็หลายดีโลนึง อ่าซื้อไปสามโลแล้วซื้อส่งให้ลูกสาวอยู่บ้าน ขอบคุณที่รับชมนะคะมื้อนี้ผ้ามาทะเลในถุงจ้าขอบคุณจ้าบ๊ายบายนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายพี่น้อง ขึ้นตะโคกกับปลาหลายอย่างพี่น้องเบื่อเนาะบัดนี้ลงทะเลจ้าทะเลกับทะเลในถุงดอกจ้าเป็นอาหารเขาเนาะ อ่าทอดป้อนลูกป้อนหลานก็ได้ค่ะ อ่านี่แหละเฮาก็ทอดกินข้าวแลงเนาะจ้าเนาะพี่น้องอืม อืม เบิ่งดูค่ะมันมันก็หลายดีโลนึง อ่าซื้อไปสาซื้อมื้อเช้านี่จ้า ทอดกินกับข้าวฮ้อนๆพี่น้องจ้ามึงดูว่าเป็นเผาเหรอติ <laughs> ซิมมันก็ได้ ซื้อมื้อเช้านี่จ้า ทอดกินกับข้าวฮ้อนๆพี่น้องจ้ามึงดูว่าเป็นเผาเหรอติ <laughs> ซิมมันก็ได้ มึงดูค่ะตัวบักใหญ่อืม ได้มาโลนึงก่อนหลังก็ได้ค่ะ อ่านี่แหละเฮาก็ทอดกินข้าวแลงเนาะจ้ะเนาะพี่น้องอืม อืม มึงดูค่ะมันมันก็หลายดีโลนึง อ่าซื้อไปสักมึงดูค่ะตัวบักใหญ่อืม ได้มาโลนึงมึงดูค่ะตัวบักใหญ่อืม ได้มาโลนึงจ้า โลนึงก็สี่ร้อยบ่แพงจ้าซื้อเพิ่นกินบ่มามาขายเด้บ่ได้มาขายจ้า มึงดูค่ะ ได้ตัวใหญ่ๆอืมถุงบักใหญ่จ้า นัวอยู่จ้า บ่ขม บ่ขมค่ะพี่น้องมึงดู ตัวบักใหญ่ ทอดกินกับข้าว สวัสดีค่ะ อ่ามื้อใดกะมีจ้า ข้าวสวนเนาะข้าวปลาหนึ่งจ้า โลนึงก็สี่ร้อยบ่แพงจ้าซื้อเพิ่นกินบ่มามาขายเด้บ่ได้มาขายจ้า มึงดูค่ะ ได้ตัวใหญ่ๆอืมซื้อมื้อเช้านี่จ้า ทอดกินกับข้าวฮ้อนๆพี่น้องจ้ามึงดูว่าเป็นเผาเหรอติ <laughs> ซิมมันก็ได้ เกือบทอฝ่ามือ อืม นี่ค่ะ นี่โลนึงจ้าพี่น้อง กินตะโคกตะปลาหลายอย่างพี่น้องเบื่อเนาะบัดนี้ลงทะเลจ้าทะเลกับทะเลในถุงดอกจ้าเป็นอาหารเขาเนาะ อ่าทอดป้อนลูกมึงดูค่ะตัวบักใหญ่อืม ได้มาโลนึงซื้อมื้อเช้านี้จ้า ทอดกินกับข้าวฮ้อนๆพี่น้องจ้ามึงดูว่าเป็นเผาเหรอติ <laughs> ซิมมันก็ได้ สามโลแล้วซื้อส่งให้ลูกสาวอยู่บ้าน ขอบคุณที่รับชมนะคะมื้อนี้พามาทะเลในถุงจ้าขอบคุณจ้าบ๊ายบายนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อ เบื่อ ลงทะเลกันพี่น้องจ้า มื้อนี้สิพาไปทะเลจ้า อืม กินตะโคกตะ เบื่อ ลงทะเลกันพี่น้องจ้า มื้อนี้สิพาไปทะเลจ้า อืม กินตะโคกตะ อืม แซ่บจ้าพี่น้อง ดูค่ะ มันจะโตแบบไง ปลาไหลยุ่งกัดพี่น้องอืมไล่เบิดแล้ว สิพาลงทะเล <laughs> ดูจ้าปลาไหลยุ่งกัดพี่น้องอืมไล่เบิดแล้ว สิพาลงทะเล <laughs> ดูจ้าบ๊ายบาย ซื้อมื้อเช้านี้จ้า ทอดกินกับข้าวฮ้อนๆพี่น้องจ้ามึงดูว่าเป็นเผาเหรอติ <laughs> ซิมมันก็ได้ อืม แซ่บจ้าพี่น้อง ดูค่ะ มันจะโตแบบไง หนึ่งจ้า โลหนึ่งกับสี่ร้อยบ่แพงจ้าซื้อเพิ่นกินมันมามาขายเด้บ่ได้มาขายจ้า มึงดูค่ะมันจะตัวใหญ่ๆอืม อืม แซ่บจ้าพี่น้อง ดูค่ะ มันจะโตแบบไง สวัสดีค่ะ อ่าเมื่อใดกะนี่จ้า เข้าสวนเนาะเข้าป่าปลาไหลยุ่งกัดพี่น้องอืมไล่เบิดแล้ว สิพาลงทะเล <laughs> ดูจ้าหนึ่งจ้า โลหนึ่งกับสี่ร้อยบ่แพงจ้าซื้อเพิ่นกินมันมามาขายเด้บ่ได้มาขายจ้า ดูค่ะมันจะตัวใหญ่ๆอืมเกือบทอฝ่ามือ อืม ดูค่ะ นี่โลหนึ่ง สิพาลงทะเลจ้ามื้อนี้ <laughs> หมึกจ้า หมึกแห้งจ้า อ่าโลหนึ่งกับบ่แพงเด้พี่น้อง สวัสดีค่ะ อ่าเมื่อใดกะนี่จะ เข้าสวนเนาะเข้าป่าสามโลแล้วซื้อส่งให้ลูกสาวอยู่บ้าน ขอบคุณที่รับชมนะคะมื้อนี้ผ้ามาทะเลในถุงจ้ะขอบคุณจ้าบ๊ายบายนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อ หลาย เฮาซื้อไปตอนลูกตอนเต้าเฮาก็ได้เนาะค่ะพี่น้องจ้ามึงดูค่ะ นี่ก็โตมาเลยหึม สามโลแล้วซื้อส่งให้ลูกสาวอยู่บ้าน ขอบคุณที่รับชมนะคะมื้อนี้ผ้ามาทะเลในถุงจ้ะขอบคุณจ้าบ๊ายบายนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อ เกือบทอฝ่ามือ อืม มึงดูค่ะ นี่โลนึงมึงดูค่ะตัวบักใหญ่อืม ได้มาโลนึงมึงดูค่ะตัวบักใหญ่อืม ได้มาโลนึงถุงบักใหญ่จ้ะ นัวอยู่จ้ะ บ่ขม บ่ขมค่ะพี่น้องมึงดู ตัวบักใหญ่